พลูด่างราชินีหินอ่อน เป็นพลูด่างอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ มีวิธีเลี้ยงแล้วก็น่าสนใจอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ชื่อที่เรียกกันนะคะ ก็มีทั้งพลูด่างราชินีหินอ่อน พลูด่างหินอ่อน ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Epipremnum aureum Marble Queen นะคะ Marble ก็แปลว่าหินอ่อน ก็คือเรียกเหมือนกันทั้งชื่อไทยแล้วก็ชื่อฝรั่งค่ะ ที่มาของชื่อก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นลักษณะของลายด่างที่อยู่บนใบเลยค่ะ ลายด่างจะเป็นเขียวๆขาวๆเหมือนกับหินอ่อนนะคะ จัดเป็นพลูที่เรียกได้ว่าสวยแล้วก็ยอดนิยมอันดับต้นๆของบ้านเราเลยนะคะ อีกทั้งหาซื้อได้ง่ายราคาไม่แพง ประโยชน์ของเขาก็เยอะด้วยนะคะ จัดเป็นไม้ชื่อมงคลแล้วก็ฟอกอากาศได้ดีมาก พลูราชินีหินอ่อนและพลูสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยสามารถฟอกอากาศหรือว่าลดสารพิษได้ดีนะคะ ช่วยดูดซับสารพิษอย่างเช่น formaldehyde xylene toluene สารพวกเบนซินเหล่านี้เป็นต้นค่ะ เราสามารถตั้งวางไว้ในห้องทำงาน ห้องนอน ห้องน้ำ หรือมุมอื่นๆของบ้านก็ได้ จะช่วยให้บริเวณนั้นมีอากาศที่สดชื่นบริสุทธิ์ได้อย่างดีเลยค่ะ นอกจากนี้พลูด่างยังเชื่อว่าถ้าปลูกแล้วนะคะ จะมีความเป็นสิริมงคลในบ้านช่วยเสริมสร้างบารมีคุ้มครองคนในบ้านด้วยนะคะ ให้อยู่เย็นเป็นสุขด้วยนะคะ เรียกได้ว่านอกจากมีชื่อที่มงคลแล้วยังช่วยฟอกอากาศแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ มาถึงวิธีการเลี้ยงดูแลสำหรับสายพันธุ์พลูก็เลี้ยงไม่ยากนะคะ การรดน้ำไม่จำเป็นต้องรดน้ำทุกวันนะคะ เราก็จะรดน้ำแค่ช่วงที่ถ้าเราสังเกตว่าวัสดุปลูกที่อยู่หน้ากระถางแห้งก็สามารถรดน้ำได้เลย นี่นะคะเราใช้นิ้วเขี่ยๆดูก็ได้นะคะ ถ้าวัสดุแห้งแบบนี้เรารดน้ำได้เลยค่ะ จับดูแค่ด้านบนพอ ถ้าวัสดุด้านบนแห้งก็สามารถรดน้ำได้เลย นี่นะคะที่เพื่อนๆเห็นคือแห้งแล้ว ปกติ สองสาม วันก็สามารถรดน้ำได้เลยค่ะ ถ้าเป็นกาบมะพร้าวนะคะ ถ้าวัสดุปลูกเป็นกาบมะพร้าวนะคะ รดที่โคนต้นค่ะ ถ้าเรารดจากด้านบนของใบเนี่ย น้ำก็จะขังอยู่ที่ใบเป็นบางส่วนนะคะ ทำให้น้ำไหลลงมาเนี่ยไม่เต็มที่ค่ะ สามารถรดจนน้ำไหลสู่ก้นกระถางออกจากก้นกระถางได้เลยนะคะ ไม่ต้องรดทุกวัน ไม่ต้องให้เขาเปียกมากชื้นมากนะคะ ถ้ารดทุกวันเนี่ยจะทำให้รากเน่าได้ ตำแหน่งการตั้งวางสำหรับไม้สายพันธุ์พลูนะคะ ก็สามารถตั้งวางไว้ในที่ที่แสงน้อยได้ค่ะ ให้อยู่ในพื้นที่แสงรำไร มีแดดส่องถึง แต่ไม่ถึงขั้นกับว่ามืดสนิทนะคะ ถ้ามืดมิดไปเลยก็จะทำให้ต้นของเขาเนี่ยโตช้าและบางครั้งเนี่ยอาจจะตายได้เลยค่ะ และไม่ควรวางไว้ในที่แดดจัดๆ จะทำให้ต้นของเขาเหี่ยว หรือว่าสีใบเนี่ยซีดไปนะคะ ถ้าขั้นรุนแรงจริงๆก็อาจจะทำให้ใบของเขาเนี่ยไหม้ได้ ถ้าเราจะตั้งวางไว้ในห้องนอน ห้องทำงาน หรือว่าห้องน้ำเนี่ย ห้องใดๆก็แล้วแต่นะคะ ก็จะต้องให้มีแดดส่องถึงบ้างนะคะ แสงส่องถึงบ้างนะคะ แสงจำเป็นต่อการเจริญเติบโต เราสังเกตว่าถ้าแสงน้อยเนี่ย เขาจะโตช้ากว่านะคะ วัสดุปลูกนะคะ เพื่อนๆสามารถปลูกในกาบมะพร้าวสับก็ได้ หรือจะเป็นดินที่สำหรับปลูกพลู โดยเฉพาะก็ได้นะคะ เดี๋ยวนี้เขามีทำขายกันแล้วนะคะ พลูราชินีหินอ่อนสามารถปลูกในน้ำได้นะคะ ถ้าเราปลูกในน้ำเราก็ไม่จำเป็นจะต้องรดน้ำค่ะ เปรียบเทียบให้ดูกันนะคะ ด้านซ้ายพลูงาช้างนะคะ ด้านขวาพลูราชินีหินอ่อนค่ะ ก็จัดเป็นพลูยอดนิยมทั้งสองสายพันธุ์เลยนะคะ ถ้าใครที่ชอบสายพันธุ์พลูนะคะ ก็ต้องมีสายพันธุ์ทั้งสองสายพันธุ์นี้แหละค่ะ พลูงาช้างก็จะเป็นด่างเขียวขาวนะคะ ส่วนพลูราชินีหินอ่อนเนี่ย ความด่างของเขาเนี่ยจะมีขาวเนี่ยอยู่ทั่วไปนะคะ ทั่วใบเลยนะคะ มองดูแล้วก็จะคล้ายกับลายหินอ่อนค่ะ เพื่อนท่านใดปลูกพลูสายพันธุ์ไหนบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์แชร์บอกนกลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ